โปรตีนไข่ขาวนะครับอะมิโนอัลบูมินรสมัทฉะครับ ต้นเดือนแล้วนะใครอยากจะจัดก็จัดไปนะ หนึ่งกระปุกครับแปดร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบกรัมทานได้สามสิบวันสามกระปุก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าคุณซื้อหนึ่งกระปุกเนี่ยทานได้สามสิบวันมันจะตกมื้อละประมาณยี่สิบเก้าบาท แต่ถ้าคุณซื้อสามกระปุกเนี่ยนะครับมันจะตกมื้อละประมาณยี่สิบสองบาท คราวนี้มันกินแล้วมันดียังไงนะครับมันดีกว่าโปรตีนทั่วไปอย่างไร มีคนถามผมอย่างนี้นะดีกว่าโปรตีนที่เขาขายกันทั่วไปอย่างไร โปรตีนที่ขายขายกันอยู่มันจะมีประมาณสามประเภทก็คือโปรตีนนมคือเวย์โปรตีน plant protein คือโปรตีนพืชโปรตีนพืชก็มาจากถั่วเหลืองถั่วลันเตาถั่วอัลมอนด์ถั่วนู่นถั่วนั่นถั่วนี่โปรตีนฟักทองฟักทอง ซึ่งไม่ค่อยฟักทองไม่ค่อยเห็นหรอกมันหายากครับจะเห็นแต่ถั่วเหลืองกับถั่วลันเตาอันนี้เป็นของถูก แล้วก็โปรตีนไข่ขาวนี่แหละนะครับ เรามาดูที่โปรตีนนมก่อนโปรตีนนมกับโปรตีนพืชเหมือนกันคือเป็นโปรตีนสายยาวต้องย่อยก่อน ย่อยทำการย่อยก่อน ย่อยเพื่อที่จะคัดของแล้วก็ตับไตของคุณอ่ะมันต้องคัดของเสีย ของเสียที่อยู่ในตัวโปรตีนอ่ะนะครับเขาเรียกว่ามันมีของเสียเยอะ ก่อนที่ร่างกายจะดูดซึมโปรตีนไปใช้ต้องคัดของเสียออกทิ้งไปก่อน นะครับพอคุณกินโปรตีนพวกนี้เข้าไปเนี่ยหมายความว่าตับไตคุณต้องทำงานหนัก คนที่กินโปรตีนพวกนี้ค่าตับค่าไตก็จะสูงขึ้นมาหน่อยสูงบางคนก็สูงปรี๊ดเพราะกินเยอะ กินแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วย บางคนกินเพื่อจะดูแลรูปร่างรูปร่างอะไรของเขาตามที่เขาเข้าใจ ซึ่งจริงๆถ้าคุณกินโปรตีนพวกนี้แล้วคุณไม่ออกกำลังกายอะนะครับคุณก็จะตัวใหญ่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใดแต่ตัวใหญ่แน่นอน ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ต้องคือถ้ากินแล้วออกกำลังกายไม่ใช่ปัญหาครับก็ดีดีเลยนะครับแต่ถ้าไม่คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายหรือออกกำลังกายนิดหน่อยตามสมควร อันนี้ผมจะบอกว่าโปรตีนพวกนั้นไม่เหมาะคุณ เพราะอย่างแรกเวย์โปรตีนมันมีแลคโตสด้วยนะครับ ร่างกายของคนเอเชียเนี่ยนะครับมันไม่มีเขาเรียกว่าเอนไซม์ที่ไปย่อยตัวโปรตีนในในนมและแลคโตสในนมอะไรพวกนี้ย่อยไม่ได้แล้วกินแล้วก็จะท้องอืดท้องเสีย โปรตีนถั่วก็เหมือนกันบางคนกินแล้วท้องอืดบางคนกินแล้วแพ้ด้วยนะครับแพ้ถั่วหลายคนแพ้ถั่ว แล้วก็อย่างที่บอกนะครับถ้าคุณกินแล้วไม่ได้ออกกำลังกาย กินแล้วคือใช้ชีวิตปกติแล้วไปกินโปรตีนพวกนี้เสริมเนี่ยนะครับแล้วกินในปริมาณมากๆด้วยเพราะว่าเขาให้ตักทีละ เยอะๆอ่ะคือคูณสองของน้ำหนักตัวผู้หญิงขึ้นคูณ หนึ่งจุดห้า ผู้ชายคูณสอง นะครับ ก็มันทำให้ตับไตคุณต้องเขาเรียกว่าทำงานหนักเพื่อที่จะขับของเสียที่อยู่ในโปรตีนพวกนี้ออก นะครับฉะนั้นเนี่ยโปรตีนแห่งอนาคตโปรตีนที่ดี ที่สุดในตอนนี้ก็คือโปรตีนไข่ขาวแต่ผมอธิบายก่อนว่าโปรตีนไข่ขาวในท้องตลาดที่คุณเห็นทั่วไปเนี่ยนะครับ เขียนว่าเป็นโปรตีนไข่ขาวแหละ แต่ว่าคุณลองพลิกดูข้างหลังก่อนนะครับว่าเขาใส่โปรตีนไข่ขาวอย่างเดียวหรือไม่นะครับส่วนใหญ่จะใส่มานิดเดียวใส่เขาเรียกว่าใส่เป็นกิมมิค ใส่ให้รู้ว่าใส่คือใส่ไม่ได้ออกฤทธิ์อะไรใส่ไปนิดเดียว ศูนย์จุดสาม กรัมอะไรสาม สาม สอง สามกรัมอ่ะแล้วก็ที่เหลือก็ใส่โปรตีนถั่วเข้าไปผสมแต่เคลมว่าเป็นโปรตีนไข่ขาวนะ ฉะนั้นถ้าคุณเจอแบบนั้นก็แล้วแต่คุณที่จะเลือกซื้อหรือไม่แต่ถ้าคุณ ฟังผมนะโปรตีนของผมตัวนี้คือโปรตีนไข่ขาว ใส่ไข่ขาวใส่โปรตีนไข่ขาวอย่างเดียวโปรตีนไข่ขาวมันดียังไงครับตัวไข่ขาวเนี่ยนะครับมันมีเขาเรียกว่ามันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับอย่างแรกคือช่วยกระตุ้นการสร้างอัลบูมินครับอัลบูมินเนี่ยมันช่วยต่อต้านเชื้อโรคที่เข้าสู่ระบบเลือดของคุณ นะครับแล้วก็ช่วย ซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่สึกหรอซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่สึกหรอคนที่ออกกำลังกายตามสมควรก็สามารถเขาเรียกว่ากินเพื่อนะครับบำรุงกล้ามเนื้อหรือว่ารักษากล้ามเนื้อหรือเพิ่มกล้ามเนื้อได้นิดหน่อยนะครับ คือคนที่คนที่นะครับกินไข่ขาวที่เป็นประจำเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าอันนั้นอ่ะมันมันก็คือมันดีแต่บางคนเนี่ยผมจะบอกว่ามันกินยากเหลือเกิน ถูกไหมกินเข้าไปยัดไปสองสองลูกก็จุกคอและติดคอ นะครับกินยากแล้วกินคงไม่คงไม่มีใครคิดว่าตัวเองจะกินไข่ต้มหรือไข่ขาวเนี่ยทุกวันหรอกเพราะว่ามันจำเจครับมันเบื่อ มันเบื่อครับฉะนั้นตัวเนี้ยเราทำมาให้ดื่มเขาเรียกว่ากินง่าย แค่ดื่มชงดื่มเข้าไปก็ เขาเรียกว่าได้รับเขาเรียกว่าไข่ขาวเนี่ยโปรตีนไข่ขาวเข้าไปเต็มเต็มอยู่แล้วนะครับในหนึ่งเสิร์ฟรับประทานในทานครั้งละสิบห้ากรัมครับในหนึ่งในสิบห้ากรัมเนี่ยจะมีโปรตีนไข่ขาวสิบกรัมเท่ากับคุณกินไข่สี่ฟองละ เท่ากับคุณกินไข่สี่ฟองละ นะครับ อัลบูมินช่วยอะไรอีกนะครับคนที่บวมน้ำเนี่ยนะครับคนที่บวมน้ำฉี่เป็นฟองเบาหวานความดันผมแนะนำนะ ลองดูลองดูครับเพราะผลจริงผมทำมาเพื่อสิ่งนั้นแหละแต่ผมก็ไม่อยากจะพูดมากเพราะว่ามันไม่ดี นะครับมันเป็นการเขาเรียกว่า คือเราอาหารเสริมก็คืออาหารเสริมนะครับเราไม่ได้สื่อไปถึงการเขาเรียกว่าป้องกันหรือรักษาโรคนะครับแต่ ผมแค่บอกว่าถ้าคุณเป็นอย่างที่ผมกล่าวมาคือดี นะครับในตัวนี้ไม่ได้มีแต่โปรตีนไข่ขาวนะครับสิบห้ากรัมจะมี mct อยู่ด้วยนะครับมี mct ก็คือ เขาเรียกว่า กรดไขมันสายกลางหรือ medium chain triglyceride ครับ medium chain triglyceride เนี่ยมันสกัดจากน้ำมันมะพร้าวครับในน้ำมันมะพร้าวจะมี ตัวกรดไขมันสายกลางนี้อยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาสกัดออกมานะครับสกัดออกมา ตัว mct มันช่วยอะไรช่วยบำรุงสมองช่วยบำรุงไทรอยด์แล้วก็ช่วย กระตุ้นการสร้างคีโตนมี มีผงมัทฉะแท้ๆนะครับช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระมีกรดอะมิโนจำเป็นเก้าชนิดเสริมเข้าไป เสริมเข้าไปด้วยจริงๆในไข่ขาวมันมีอยู่แล้วแต่ผมเสริมเข้าไปอีกแล้วก็มีวิตามิน B3 ครับไนอะซินาไมด์ช่วยบำรุงผิวขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ ร่างกายของคนเราเนี่ยต้องการกรดอะมิโนจำเป็นวันหนึ่งประมาณ เก้าถึงสิบ ชนิดต่อวันแต่จริงๆกรดอะมิโนมีหลายชนิดครับมีมากกว่าสิบ แต่ที่จำเป็นจริงๆคือ เก้าถึงสิบ ชนิดในนี้มันมีครบเลย มีโปรตีนมีไขมันดีมีวิตามินมีกรดอะมิโนมีตัวช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับครบถ้วน คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าตื่นเช้ามาแล้วอ่อนเพลียไม่ได้ออกกำลังกายแต่เสือกอ่อนเพลียประกอบร่างยาก ก่อนจะลุกเนี่ยประกอบร่างอยู่นานเลยนะครับกินตัวนี้เข้าไปอาการดังกล่าวจะหายไปเพราะว่าคุณได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนครับ คนที่ขาดสารอาหารคือใครครับคือคนที่วันหนึ่งกินกินข้าวคือจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ กินข้าววันละมื้อสองมื้อสองมื้ออ่ะสองมื้อประมาณนี้ แล้วก็กินวันละมื้อละจานสองจานเงี้ยมันไม่พอหรอกครับ ข้าวหนึ่งจานของคุณเนี่ยมันประมาณสามร้อยแคลสี่ร้อยแคลคุณกินสองจานก็ ประมาณแปดร้อยอ่ะตีสักแปดร้อยผู้หญิงใช้วันละพันห้าร้อยแคลถึงสองพันผู้ชายใช้วันละสองพันห้าถึงสามพัน นะครับฉะนั้นเนี่ยพอคุณกินน้อยร่างกายของคุณน่ะ ก็จะเขาเรียกว่ารับสารอาหารได้ไม่ครบถ้วนนะครับคุณก็จะเป็นคนที่หิวจุกจิกกินข้าวสองจานแล้วทำไมยังไม่อิ่มวะแต่แต่จุกแล้วนะแต่อยากกิน มันเหมือนมันไม่เต็มอ่ะนั่นแหละเขาเรียกว่า ร่างกายนะครับส่งสัญญาณออกมาว่าสารอาหารที่คุณกินเข้าไปในมื้อนั้นน่ะมันไม่ครบไปหามากินอีกแต่ว่าคุณไม่อยากกินหรอกครับข้าวอ่ะคุณก็ไปกินชานมไข่มุกอะไรเงี้ยคุณก็ไปกินเลสักสามห่อ นะครับมันเลยทำให้คุณอ้วนการกินจุกจิกทำให้คุณอ้วนครับ พอคุณกินตัวนี้เข้าไปนะตอนเช้าอาการเหล่านั้นจะหายไป นะครับแล้วคุณกินข้าวคุณก็จะอิ่มเร็วนะครับอิ่มเร็วอิ่มแล้วจบแล้วจะได้ไม่กินจุกจิกนะครับฉะนั้นคนที่อยากจะดูแลรูปร่างนะครับอันนี้กลุ่มหนึ่ง คนที่อยากจะดูแลรูปร่างกินเช้ากินกลางวันอยากงดมื้อเย็น นะครับกินข้าวเช้ากินข้าวกลางวันอยากงดมื้อเย็น แต่ส่วนใหญ่จะไปไม่รอดเพราะว่าจะไปตะบะแตกตอนสามสี่ทุ่มเพราะทนหิวไม่ไหว water water fasting มัน water มันไม่มันไม่ fasting ด้วยไง คือร่างกายมันไม่ได้ fasting ด้วยมันหิวอ่ะมันก็สั่งให้ไปหามาม่ามากินสักสองห่อสั่ง เค เอฟ ซี มาสักหนึ่งถังตอนสักสามสี่ทุ่มอ้วนกว่าเดิม ถ้าคุณอยากจะ อยากจะดูแลรูปร่างนะครับให้คุณ ให้คุณ นะครับทานตัวนี้เขาเรียกว่าทดแทนอาหารมื้อเย็นไป นะครับ อย่าอดไปดื้อๆคุณหมอแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดคุณยังงดมื้อเย็นคุณต้องทานโปรตีนอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับตัวนี้เป็นเป็นตัวที่เขาเรียกว่าตอบโจทย์ตอบโจทย์เลยแหละนะครับฉะนั้นถ้าคุณจะดูแลสุขภาพนะครับ ด้วยเขาเรียกว่า สารอาหารที่มันเขาเรียกว่าไม่มี ไม่มีเขาเรียกผลข้างเคียงอ่าอย่างอย่างเวย์โปรตีนมีผลข้างเคียงไหมมีคุณกินเข้าไปปุ๊บ คุณปวดท้องคุณท้องอืดท้องเสียขี้แตกอะไรก็ว่าไปกินโปรตีนถั่วก็ท้องอืดท้องอืดเสร็จแล้วก็บางคนก็แพ้อะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยไม่มียกเว้นคนที่แพ้ไข่ ซึ่งผมไม่ค่อยเจอนะคนแพ้ไข่ หนึ่งในล้านน่ะนะครับฉะนั้นตัวนี้ถ้าสนใจนะครับพิมพ์ว่าสนใจใจร้อนทัก inbox เลยนะครับเดี๋ยวมีทีมงานแอดมินตอบตอบให้นะครับแล้วก็หรือทักไลน์บริษัทมาได้เลยนะครับตามที่ขึ้นไว้ให้นะครับผงโปรตีนไข่ขาวนะครับอะมิโนอัลบูมินรสมัทฉะนะครับของ RiffX กระบอกเสียงประชาชนครับ